เดินออกมาก็เห็นภาพท่านก็ยกมือไหว้เลย เห็นที่ไหนยกมือไหว้ที่นั่น อาจารย์ฝึกตัวเองให้ จะมีหลวงมีอนุสาวรีย์หลวงปู่ทวดและหลวงปู่ดู่ยืนอยู่ เป็น เป็นหินหยก อาจารย์ฝึกตนเองให้ ให้เดินผ่านทุกครั้ง ยกมือไหว้ทุกครั้ง ฝึกตัวเอง ฝึกตัวเองแบบนั้น เดินผ่านกี่รอบก็ ปุ๊บหยุดหยุดประมาณ สองวิแล้วก็ยกมือไหว้ ก้มหัวยกมือไหว้ไหว้เป็นประจำ ฝึกตัวเองเข้าไปในห้องเขายกมือไหว้แล้วไหว้พระรูปภาพพระ รูปภาพหลวงปู่ไหว้พระพุทธเจ้าเข้าไปก็ยกมือไหว้ เห็นบ่อยรูปภาพที่ห้องนี่ก็เยอะ เอาไว้ดู ที่ว่า หลวงปู่ดูบอกให้ ลูกสาวไปติดให้พ่อเนี่ยพ่อกินเหล้าเอาไปติดตรงที่กินเหล้าเนี่ย ติดตรงที่พ่อนั่งดูทีวีติดห้องนอนเด็ดติด พ่อก็ชินนะเห็นหลวงปู่ พอตายไปถามหลวงปู่ว่าพ่อไปไหนบอกพ่อไปสวรรค์ไปเป็นเทวดา เชื่อเองเชื่อข้าเพราะว่าเขาตอนตายเขานึกถึงภาพข้า อันนี้สำคัญนะแล้วระดับครูบาอาจารย์เนี่ยไม่มีคำว่ามุสาไม่มี